คราวนี้คุณแอร์มาในสิ่งตรงเนี้ย ดวงวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย เราจะต้องทำยังไงที่จะทำให้เขาแบบไม่เห็นอะทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะ
ก็หนึ่งก็เขาก็เป็นคนเห็นนะเนาะและแอลว่าเขาก็
เขาก็ตื่นเต้นที่เห็น
คุณตื่นเต้นเหรอที่คุณเห็น
มันรู้สึกแบบเฮ้ยเรามันแปลกดีอะไรเงี้ย
ก็ยังว้าวอยู่อะไรเงี้ย
อือฮึ ด้วยความที่คุณยังรู้สึกแบบนี้มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็พร้อมที่จะเปิดรับเปิดเห็นเปิดมาถูกปะปิดตาได้ไหมอ่ะผมถาม
ไม่ได้
ปิดให้ไม่เห็นได้ไหม
ไม่ได้เพราะเขายังไม่ตั้งใจที่จะปิด
คุณเป็นอย่างนั้นเหรอ
ก็เขายังเอทุกอย่าง
เขายังว้าวอยู่
อ่าฮะอ่ะแล้วตอนนี้สิ่งที่คุณเป็นเนี่ย คือคุณแค่รู้สึกรำคาญใจเวลาคุณทำงาน
ใช่ครับใช่
ถูกไหมฮะว่ามาให้กูเห็นทำไม
อืม
ถูกไหม
ใช่ฮะ
อ่ะอันนี้อยู่ที่ตัวคุณ
ถ้าสมมติว่าคุณสมมติว่าคุณบอกคุณรำคาญใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ในเมื่อคุณเห็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคุณก็สามารถบอกว่าเฮ้ยออกไปก่อน
อ๋อ
จะทำงาน
หยุดดิ มาทำไมเนี่ยก็คือ
อ๋อ
อืม
ไล่ไปก่อนไล่เหมือนคนอะ
อืม
อ๋อ
ไล่เหมือนเด็กไล่เหมือนอะไรเงี้ยคือเอาอยู่ออกไปก่อนเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วก็จะมาแวบๆก็ค่อยตื่นเต้นใหม่
อ่าฮะ ดวงวิญญาณที่เขาเห็นอันเนี้ยถ้าจะแก้มันต้องปิดที่เขา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้าสมมติเราจะเคลียร์ก่อนนะเคลียร์ความเป็นบ้านใหม่ก่อน บ้านใหม่ที่เขามาอยู่จริงๆแล้วเขาควรจะขออนุญาตหรือควรจะทำอะไรไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือบ้านของเรา แล้วไม่ไม่ให้พลังงานอื่นๆเข้ามาได้
ถ้าเป็นในมุมมองแอร์นะ
เออ
แอร์ก็ยังมองเห็นถึงจีวรของผ้าเหลืองอะก็คือความเป็นสิริมงคล
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ได้มีการสร้างความเป็นสิริมงคลเพราะว่าความล้างอะ
อืม
มันก็คือความอัปมงคลอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เข้ามาได้ง่ายอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในเมื่อวันที่คุณอยากจะเป็นชีวิตใหม่ที่เข้ามาด้วยความเป็นสิริมงคลแต่คุณยังไม่ได้เชิญความเป็นสิริมงคลเข้ามาในบ้านนะ
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วมันจะเกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตคุณได้ยังไง
โอเคงั้นแปลว่าการที่เราทำอันนี้ทุกอย่างเนี่ยโดยการที่เชิญพระเหลืองที่คุณแอร์บอกมา
อันนี้
ดวงวิญญาณที่ผมหยิกเนี่ยที่คุณแอร์เรียกว่าคุณป้าเนี่ย เขาจะออกไปจากบ้านนี้ไหม
เขาก็มีสิทธิ์แต่ถามว่าเขาจะพอใจไหมอันนี้ไอ้ก็ไม่การันตีเขาอาจจะโกรธแล้วเขาอาจจะแบบกลับมาใหม่แล้วก็ทำอะไรที่มันรุนแรงกว่าเดิมก็ได้เพราะว่าเขาคิดว่าอันนี้คือเป็นบ้านของเขา
อ่ะโอเคถ้างั้น
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าของคุณพีทเองว่าเขาว่าต้องการที่จะ ขอต่อรองเหมือนอย่างออฟไหมเพราะว่าป้าเองอ่ะนิสัยดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้ว่าอันนี้คือเขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของบ้าน
อ่า ครับ
ฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณอยากจะต่อรองเขาในรูปแบบเออขออนุญาตถ้าคุณโอเค คุณก็ต่อรองไปแล้วคุณก็เชิญความเป็นสิริมงคลเข้ามาเขาก็อาจจะโอเคแต่เราก็ไม่ได้การันตีเพราะว่า ป้าในวันนี้ก็ต้องบอกว่า ป้ามีความจริงครึ่งหนึ่งไม่จริงครึ่งหนึ่งเลยอะ
ถ้าสมมติด้วยวิธีเนี้ย เราตัดทิ้งเลยได้ไหม ป้า เอาออก
ก็ต้องแยกแยกก้อนให้เห็นสองก้อนก่อน
อืม
ถ้าเปรียบเทียบบ้านคือคนอะเนาะ ล้างยี่สิบปีก็เหมือนคนไม่เคยอาบน้ำมายี่สิบปีอะ
ครับ
แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีเราเอาเสื้อผ้าใหม่ไปให้เขาใส่อะ
อืม
ใช่คุณใส่เสื้อผ้าใหม่แต่กลิ่นตัวคุณยังกลิ่นตัวเหม็นเหมือนเดิมยังเล็บยาวผมยาวเหมือนเดิม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องชำระล้างให้สะอาดก็คือล้างบ้าน
อืม ครับ
ก็คือถอนสวดถอนเคลียร์บ้านหมดเลยแล้วคุณก็รีโนเวทก็คือใส่เสื้อผ้าใหม่
เคลียร์ อืม อืม
แต่ณวันนี้บ้านนี้มันก็อย่างที่ผมบอกสภาวะแรกก็คือคนที่ไม่เคยอาบน้ำแล้วมาใส่เสื้อใหม่
อืม
มันก็ยังโฉอยู่เหมือนเดิม
มันก็ยังมีกลิ่นเหม็นอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการณวันนี้ก็คือไม่เป็นไรเราก็
อือฮึ
นิมนต์พงนิมนต์พระถอนใหม่หมดเลย
สวดถอนให้พระมาสวดถอน
ใช่ สวดถอนพรมน้ำมนต์เลยไล่ตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างออกข้างนอก
อ่า อือฮึ
ผูกสายสิญจน์โยงกั้นอาณาบริเวณ
ครับ
ให้เรียบร้อย
อืม
เคลียร์พลัง
อืม
ส่วนถ้าตัวเจ้าของบ้าน สัมผัสเห็น คือนิ่งกับมันไปคือคือแบบเห็นช่างแม่งมัน
ครับ อืม
ไม่ต้องสนใจ
อืม
ก็อยู่ของคุณไป
อืม
ส่วนไอ้อาการที่เป็นอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มมาจากบ้านฝั่งนู้นเพราะในตำแหน่งที่เขานอนน่ะมันเป็นตำแหน่งที่เสียมาแล้วถึงยี่สิบปีสามสิบปี
อือฮึ ครับ อ่าไม่รู้คุณอายุเท่าไหร่นะแต่เท่าที่คุณอยู่บ้านหลังนู้นแล้วห้องที่คุณชี้ให้อาจารย์เต้ดู
ใช่
นั่นคือเป็นภาวะนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ที่คุณอยู่ห้องนั้นเกิดอยากจะพูดตรงๆอยาก แทงตัวเชือดคอมันอยากอยู่ที่ห้องนู้นละ
อืม นั่นคืออาการของการทำร้ายตัวเอง
ใช่
คุณเป็นไหมเอางี้ก่อน
เป็นครับเป็น
เป็นนะแต่ตอนนี้ตอนนี้ย้ายมาอยู่นี่เป็นไหม
ครับ ไม่เป็นฮะ
อ่ะเบาลง
ครับ
อ่าฮะนั่นคือภาวะการที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่นั้น
พื้นที่นั้น
คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่อยู่ในภาวะจิตใจเนี่ยคือการที่คุณจะหยุดบางสิ่งบางอย่างได้คุณต้องมีจุดยึดเหนี่ยว คราวนี้ถ้าคุณไม่มีจุดยึดเหนี่ยวเลยเนี่ยคุณก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้อย่างคุณนั่งสมาธิแล้วคุณเห็นคุณสนุกกับการเห็นผีคุณสนุกจากการไปท่องนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่รู้เลยว่า คุณไม่มีการควบคุมไม่มีใครคุมคุณได้เลยเพราะคุณอยากไปไหนคุณก็ไปคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเขาถึงต้องมีครูบาอาจารย์ในการที่จะสอนทั้งในเรื่องของการนั่งสมาธิหรือในเรื่องของความสนุกตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรคุณแอร์
ติดวิมุตติที่เขาเรียกอะ
ถูกต้อง หลงละเลงกับสิ่งที่
หลงไปกับพวกนี้อภินิหารทั้งหลายแหล่
อภินิหารที่มันเกิดขึ้น สิ่งสิ่งนี้ต้องควบคุม ต้องถูกควบคุมถ้าไม่ถูกไม่ถูกควบคุมคุณก็จะเจออะไรบางสิ่งอย่างคุณอาจจะหลุดไปในอีกมิติหนึ่งแล้วทำให้คุณเพี้ยนคุณบ้าออกมาเลยก็ได้เพราะว่าจิตวิญญาณคุณมันไม่ได้กลับมาด้วย
ใช่ ใช่
สิ่งสิ่งนี้น่ากลัวนะต้องระวังอันนี้ต้องระวังให้ดีสำหรับคนที่กำลังหลงเรื่องแบบนี้อยู่นะ
มันมันมันเป็นอยู่ประจำครับเพราะว่า
อ่า
อยากให้รู้ว่าจิตของผู้ที่ฝึกเนี่ย กับกายเนี่ยมันแยกกัน
อืม
คนบ้าจิตกับกายมันก็แยกกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าจิตของผู้ที่ปฏิบัติกับจิตของคนที่บ้าเนี่ย มันอยู่ในสภาวะไหนมีเส้นบางๆของผู้ที่ฝึก
อืม
ที่รู้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอันตราย
อืมฮึ
ต้องระวัง
อ่าสิ่งหนึ่งที่คุณพีทถามผมจะตอบคำถามนี้ให้แล้วกันเนาะว่าทำไมตอนนี้รู้สึกแย่ทำไมรู้สึกชีวิตไม่ดีทำไมการงานแย่
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะแยกให้สองก้อนณบ้านเนี้ย ผมตัดทิ้งก่อนเลยเพราะคุณ
ไม่เกี่ยวกับบ้าน
เพราะคุณเพิ่งมาอยู่แต่บ้านเนี้ยมันก่อให้เกิดคุณอ่าเขาเรียกสภาวะกดดัน
อืม อืม
แต่ช่วงที่คุณอยู่บ้านนู้นกันกับแฟนเนี่ย คุณอยู่ในตำแหน่งที่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งทิศ ที่เสีย
อืม
ทั้งต้นไม้ที่ปลูกสีบ้านที่มีทั้งสีเดิมก็ตาม
อืม
ผมไม่สนสีใหม่ด้วยเพราะสีเดิมมันก็ไม่ได้ต่างกัน
อืม
คราวนี้ในตำแหน่งนั้นที่คุณอยู่มันทำให้ทุกอย่างที่เกิดสภาวะเหล่านี้เสียหายถ้าคนที่ดูในรายการเราบอกว่าอ่ะมันคือตำแหน่งอะไร ไปดูเลยครับตำแหน่งดาวสามสี่ มันอยู่ตรงนั้น
อืม
คือสภาวะเครียดกดดันแข่งขันแย่งชิงแถมมีดาวผี
อืม
ไปอยู่ในมุมนั้นอีก
อืม
เพราะฉะนั้นมันเกิดสภาวะนั้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกิดจากตัวพลังงานของบ้านและยิ่งคนที่มีพูดง่ายๆมี sixth sense นะเนาะ ไปอยู่ปุ๊บคราวนี้มันอย่างที่บอกเหมือนอยู่บนยอดตาลอ่ะ
อืม
มันโดนเขย่าได้ง่ายเลย
อืมโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลัง
คราว ใช่แต่คราวนี้ถ้าตัวเราเองไม่มี position ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนเช่นกูอยากรวย มันจะได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือกูอยากที่จะแบบ
อืม
ดังอยากที่จะหน้าตาดีให้มันแบบ
อืม
มีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งเราไม่มีตัวจุดยืนตรงเนี้ย มันก็ไปตามแรงเหวี่ยงเลย
อืม
บางที search ในเน็ตอ้าวโอ้เอออันนี้ดีเราก็อยากไปทางนั้นอ่า
อันนี้น่าจะดีกับการงานนะอะไร
อ่า มันอาจจะเป็นภาวะสุดท้ายที่คุณบอกเราเมื่อสักครู่นี้แหละว่า ทำไม เราถึงไม่เราถึงรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ย แบบ
เรียบ
เรียบง่ายมาก
มันไม่มีกราฟ
อ่าเพราะคุณไม่มี จุดจุดเป้าหมาย
ไม่มีเขาเรียกว่า เหมือนมองเห็นตัวเองครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่เรากำลังสับสนว่าสิ่งที่ฉันเห็นน่ะมันคืออะไร
อืม
แต่โชคดีของออฟคือตอนนั้นออฟเป็นตอนที่มันยังเด็กอ่ะยังไม่ได้แบบมีการงานทำคือเป็นตอนยังเรียนอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ออฟกับคุณพีทต่างกันตรงที่ว่าออฟเลือกที่จะ ก้าวข้ามเส้นบางๆของคนณเวลานั้นว่าการที่คนคนหนึ่งไปเข้าเดินเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยเป็นคนบ้า
อืม อืม
ไม่รู้สิเอาก็แค่ก้าวข้ามอันนั้นไปแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปรักษาเอาตัวเองเข้าไป test ทำอะไรต่างๆนานาจนรู้ว่าฉันปกติ
อืม
มันก็ตัดตัดทิ้งเขาเรียกอะไรนะ choice ที่ไม่ใช่ไปด้านหนึ่ง
อืม ค่อยๆเอาออกไปทีละอัน
ค่อยๆออกไปทีละ choice
อืม
แต่สุดท้ายก็มาจบด้วยการที่เราก็ต้องไปหาต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการนำกรรมฐานของเรา
อืม
ซึ่งสุดท้ายหนูก็ไปเจอที่หลวงพ่อจรัญ
อืม
ก็ได้ยึดท่านเป็นแบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วทำให้เราเจอแบบทำให้เราควบคุมตัวเองได้ทำให้เรามีสติอยู่กับตัวเองทำให้เราได้มีโอกาสได้ไปเจอพระเกจิอาจารย์ได้ฝึกจิตกับหลายๆท่านหลายๆเกจิ
อืม
หลายๆครูบาอาจารย์ที่แบบว่าสอนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ค่อยๆควบคุมตัวเองได้ค่อยๆใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อืม
อืมก็คือแค่นั้นแหละ
ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะงงเนาะว่าอ้าวอยู่ๆแล้วทำไมความผิดไปอยู่ที่เจ้าของเคส
อ่า
อ่าจริงๆเนี่ยมันมีการคุยนอกรอบหลายหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของการเห็นผีความสนุกของการเห็นผีหรือ mindset ในวิธีการคิดว่าทำไม ทำไมเราถึง งานการถึงไม่ดีหรือบางสิ่งบางอย่างทำไมมันถึงแย่ลงอันนี้มันอยู่ที่ mindset ของภาวะที่มันเกิดขึ้นในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยอ่าคราวนี้ทำไมคนบางคนเนี่ยที่มันรอดกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ได้เพราะเขาปรับเปลี่ยน
mindset
mindset ใหม่ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่มันก็เลยทำให้เดินเส้นนี้ต่อไปได้วันนี้การเห็นผีเราน่าจะเคลียร์กันจบเนาะภาวะของผีต่างๆพอเราคุยไปว่าทำไมไม่ไล่ล่ะ คุณพีทบอกว่าเออว่ะ
เออทำไมมันถึงไม่ไลฟ์
แล้วทำไมผมไม่ไล่มันวะ
เออก็ได้ไม่เคยไล่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ลืมคิดไปว่าไล่ได้
อ่า นะอันนี้คือคือ พอเรามีสติทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะนึกขึ้นได้เออทำไมฉันไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้นกลับไปถามว่าทำไมผีมันถึงเยอะ ทำบุญบ้านยัง
อยาก
อ่ายังเคลียร์ ร่างกายตัวเองให้สะอาดหรือยังหมายถึงว่าเคลียร์บ้านอาบน้ำบ้านหรือยัง
ก็อยาก ก็อยาก
ก็ยัง
ก็ไปบ้านร้างเหมือนเดิม
บ้านก็ยังเป็นบ้านร้างอย่างที่อาจารย์เต้พูดอยู่ทุกวันเขาก็คิดว่าเป็นเขาก็ยังจะต้องอยู่คราวนี้ประกอบกับวิธีคิดเริ่มเครียดนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งแฟน ที่เกิดอุบัติเหตุ พอเมื่อกี้เราถามว่าเกิดจากอะไร
ก็ ก็คือซื้อต่างระดับ
บันได พื้นต่างระดับเพราะฉะนั้นการสร้างบ้านในลักษณะนี้เอาสติมานั่งคิดก่อนนะถ้าคุณยังสร้างบ้านบันไดไม่เท่ากัน
มันก็เกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา
มันก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นคุณเคยก้าวแค่นี้อยู่อีกก้าวหนึ่งแม่งสูงกว่าปกติ
มันอ่าใช่อีกก้าวลงเหวไปเลยอย่างเงี้ย
ความเคยชินมันก็ไม่เกิดขึ้นถูกต้องไหมแต่ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณไหม
มี
มันก็เกี่ยวอยู่
มันมีแน่นอน
มีอยู่แล้ว
แล้ว
และพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มันมีแต่เราจะอยู่กับมันยังไงล่ะ
ถูกต้อง
หนาแน่น
นั่นเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องมีสติให้ดีแล้วลองทำตามสิ่งที่เราแนะนำแล้วกันเนาะอ่ะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืมตอนนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีเคลียร์แล้วฮะเคลียร์
อ่ะถ้า เคลียร์นะถือว่า
เคลียร์นะ
เคลียร์ครับ
เคลียร์นะอ่ะเรื่องราวในวันนี้นะมันมีหลากหลายเรื่องราวสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเจ้าของเคสอย่าเพิ่งไปด่าเขานะวันหนึ่งเนี่ยคุณก็เคยสนุกที่ได้เล่นของเล่นใหม่
ถูกต้อง
เนาะนี่คือตัวอย่างที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากเรื่องแบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ เอ อ m u l e t เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโด แคลิเทคเสน่ห์ลดเสน่ห์คุณอัสดาง
lollipop หลิงหลิง shop เดล เอศักดาคม คอนกรีตทูโก
มังกี้ไดเรกน้ำนมข้าวโพดสติมา แบร์วอชและอ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะคร
ค่ะขอบัคุณนะคะ
บสู้ๆนะครับ